ค่ะวันนี้พบกับเพทาย Channel นะคะวันนี้นะคะเราจะมาแช่รองเท้าซักรองเท้านะคะนี่
แกะเชือกออกจากรองเท้าก่อนนะคะ
รองเท้าแล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะแช่ ทิ้งไว้
พร้อมถุงเท้าเลย
ค่ะ โอเค เราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาถุงเท้ามาแช่รวมไปไว้ด้วยเลยเนาะ
ค่ะ
สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา อันนี้ให้ดูนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาซักรองเท้าตะกี้ก็บอกไว้แล้วเนาะ
ตะกี้เพทายก็บอกแล้วว่าวันนี้จะ
เรานะคะ ซักรองเท้าแช่รองเท้านะคะเรามีถุงเท้าด้วยแล้วให้ทายนะคะว่าเราอ่ะจะซักด้วยน้ำยาอะไรติ๊กตักติ๊กตักเฉลยนะคะเป็นน้ำยาสมุนไพรนะคะสูตรของแม่เจี๊ยบทำเองเลยนะคะเป็นสมุนไพร
ทำการ ค่ะ
มาสามารถเช็ดโต๊ะได้ล้างจานได้แล้วก็สามารถถูพื้นได้นะคะแล้วก็ซักผ้าได้
ถูพื้นได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการพิสูจน์
ไม่อันตรายต่อเด็กด้วย
โอเคค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ
ตักน้ำใส่ถังแล้วก็เอาอันนี้เข้า
ค่ะ ตักน้ำก่อนค่ะลูก
ตักน้ำก่อนประมาณกี่ขัน
ตักน้ำก่อน ให้พอท่วมอันเนี้ยรองเท้าหนูได้ เพทายจะซักรองเท้านะคะ วันนี้
แล้วก็
แล้วทีเนี้ยก็จะใช้น้ำยา
แต่เราจะแช่ก่อน
ใช่ค่ะ จะแช่ไว้ก่อน
จะแช่ไว้ก่อนแล้วนะคะ
แช่ไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อเราจะได้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ หนูเอาถุงเท้าลงได้เลยลูก
ใช่
มีถุงเท้าด้วยนะคะ
นี่
อย่างนี้เลยนะคะ
ใส่รวมกันไปเล
ค่ะ ใส่รวมกันไปเลยค่ะ
ย
เอาพอท่วมเลย โอเค
เอาท่วมเลยจ้า
โอเค มาเทน้ำยาค่ะ
เทน้ำยาลงไปเลยนะคะ
เทน้ำยาลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องเยอะนะเทลงมาค่ะ
ประมาณนิ้วก้อยพอ
ค่ะ ประมาณนิดเดียว เทลงมา เดี๋ยวก่อนต้องช่วยนะคะ เดี๋ยวแม่จะช่วย
เทลงไปเทราดรองเท้าเลยค่ะ
ค่ะ เทเลยนะคะ เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ
ใช่ เป็นน้ำยาอเนกประสงค์
ไม่แน่ใจว่าจะเห็นในรูปชัดไหม เพราะว่ามันมีแสงแดด โอเค
ใช่
อู้เยอะไปแล้วเนี่ย แม่ว่าเยอะไปแต่ไม่เป็นไร
เยอะไป
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราตักน้ำราดอีกรอบหนึ่ง
เอาไว้ซัก ถุงเท้า ไว้ซักรองเท้าด้วยนะคะ ทีนี้เอาน้องเอาน้ำราดค่ะ
เอาน้ำราดอีกรอบหนึ่ง
ปิดฝานะคะ เทไปเยอะนิดนึงนะคะ ตะกี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเอาพอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการขยี้ นะคะ
ถุงเท้า
ขยี้ถุงเท้าเลยค่ะหนู อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยค่ะลูก ขยี้ ขยี้
แล้วเราขอกลับด้านก่อน เพราะว่ามันไม่ค่อยถนัด
คือทำให้เขา ละลายนะคะ อย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ
ให้น้ำยามันละลายเลย
ให้น้ำยาละลายอันนี้ใส่เยอะไปนิดนึงนะคะ ต้องบอกก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เจ๊มองไม่ค่อยถนัด เพราะว่ามันเป็นแสงแดดเนาะ ตอนเช้าจะมีแดดอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าเหมือนกับ
เดี๋ยวเราต้องขยี้ถุงเท้าอีก
ขยี้ขยี้นิดเดียวนะคะ ขยี้นิดเดียว เพราะว่าให้พอน้ำยาเขาละลาย โอเค แล้วเราจะทิ้งไว้นะคะ แล้วเราจะทิ้งไว้ เดี๋ยวพวกนี้เราจะเอามาซักรองเท้า เป็นรองเท้าแตะ รองเท้าฟองน้ำได้หมดเลยนะคะ
ว้ายกระเด็นใส่ขา
เดี๋ยวเราจะ น้ำที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปซัก
เมื่อกี้กระเด็นใส่ขาน้ำยา
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปซักรองเท้าแตะ รองเท้าฟองน้ำ
แล้วเรานะคะก็จะต้อง
โอเค ชูน้ำยาให้ดูอีกทีค่ะ กลิ่นหอมไหมเพทาย
กลิ่นหอมมาก
ชูน้ำยาให้ดูอีกทีค่ะ
ฮะ
ชูน้ำยา นี่เลยนี่ฟองไม่เยอะจนเกินไปนะคะแค่นี้นะคะเป็นสูตรเข้มข้นไม่เป็นอันตรายนะคะเพราะเราใช้สมุนไพร
สูตรเข้มข้นเลยนะคะ ตอนไม่อันตรายตอนเด็กเลย
ค่ะโอเคเดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้นะคะสักพักหนึ่งเราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก่อนแล้วก็ค่อยมาซักนะคะ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะ ก็หลังจากที่เราแช่รองเท้าไว้นะคะ
ใช่
ค่ะเพทายตีฟองนิดนึงแล้วก็ลองขัดค่ะเอามือสองข้างเลยขัดขัดเลยค่ะ ขัดขัดเลยนะคะ
ใช้แปรงขัดรองเท้านะคะขัดไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะขัดเลยค่ะลูก นะคะ
คนจะเห็นได้ว่ามันเริ่มขาวนะคะ
แล้วก็น้ำดำมากนะน้ำข้างในเมื่อกี
ใช่ เมื่อกี้น้ำขาวมากเลยค่ะเมื่อกี้น้ำใสมาก
้ ตอนแรกใช่ไหมตอนแรกตอนที่เราแช่ก่อนแช่แต่ตอนนี้น้ำคืออย่างดำนะคะเดี๋ยวเราเมื่อกี้เจี๊ยบขยี้เนาะนะคะเพื่อที่จะเพทายจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะแต่อันนี้คือแค่เราแช่นะคะก็ออกแล้วค่ะสังเกตจากน้ำ คือดำมิดหมีโอ้โหเพทายอันนี้หนูไปเล่นอะไรบ้างเนี่ย แล้วทำไมหนูไม่ได้ซักรองเท้าเลยเหรอโอ้โหอันนี้คือน้ำอย่างดำนะคะก็คือ
ใช่ เมื่อก่อน คือไม่ได้ซักมาหลายวันแล้วแม่เจี๊ยบ
<laughs> อ๋อโอเคค่ะอันนี้คือไม่ได้ซักเลย
คือใส่ซ้ำอยู่ทุกวันแบบเนี้ย
เหรอคะ
ใช่
อ๋อหนูไม่ได้ซักเลยนะคะเพทายสารภาพแล้ว
ใช่คือ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันไม่มีเวลาซักจริงๆเลยค่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะ
โอเค ค่ะ เพทาย ค่ะเพทายซักเลยนะคะซักเลยค่ะ
ถุงเท้าใช้แปรงไหมคะ
ถู ขยี้ค่ะใช้มือขยี้ใช้มือสองข้างอย่างนั้นแหละค่ะเก่งค่ะ อ่ะพอเราขยี้เสร็จแล้วเราไว้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำการล้างนะคะ
ดู ใช่
ค่ะทำการล้างให้ดูนะคะว่า
โอ้
มัน
ทุกคนดูนี่สิคะ
<laughs> น้ำดำ
น้ำดำปีเล
<laughs> น้ำดำปี
ย
<laughs> โอเคค่ะ
นึกว่าสีน้ำ
โอเคอ่ะเอาไว้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะล้างนะคะเอารองเท้ามาค่ะ เอารองเท้ามา
แป๊บนึงค่ะขอขยี้กู
ค่ะ เอาสาธิตก็พอค่ะไม่ต้องทั้งหมดเดี๋ยวหนูค่อยทำต่อนะคะ
โอ้โหดำปีเลยดำปีเลย
อ่ะเสร็จปั๊บหนูย้ายมาตรงนี้ หนูย้ายมาตรงนี้ค่ะ หนูย้ายมาตรงนี้แล้วทีนี้หนูนะตักน้ำล้าง อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
แป๊บนึงหนูขอขยี้ถุงเท้า
อ่ะเดี๋ยวเราจะตักน้ำนะคะ
โอ้โหเชือกรองเท้าต้องด้วยไหมคะ
โอเคค่ะเอามาวางเลย ตักน้ำล้างเลยแล้วก็จับขึ้นมาให้ดูหน่อยว่ารองเท้าหนูมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ
เอาอันนี้ใส่ก่อน ต้องเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ย
อ่ะเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนมากเลยค่ะ
อ่ะหนูเอาน้ำ
นี่ขนาดยังไม่ได้เอาขึ้นนะเนี่ย
พอละค่ะพอก่อนค่ะเดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำที่เหลือดำๆเนี่ยนะคะไปซักรองเท้าฟองน้ำรองเท้าแตะของหนูต่อนะคะอ่ะ
ชอน
โอเคค่ะหนูย้ายขยับมาตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วก็ค่ะตักน้ำค่ะ ตักน้ำ
เฮ้ยต้องตักด้วยมือฟองใช่ไหม
แล้วก็โชว์ค่ะโชว์รองเท้าอ่ะ
ลา
ล้างๆละค่ะ
นี่ทุกคน
ล้างๆ
สังเกตไหมว่ามันขาวกว่าเดิมกว่าตะกี้
ขาวขึ้นไหมคะอ่ะ
เริ่มขาวขึ้นไหมคะทุกคน
โอ้
เนี่ย
เอี่ยมเลยนะคะ เอี่ยมเลยนะคะ
เยี่ยมเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวต้องดูตอนที่ตากแล้วนะคะ ค่อยถ่ายรูปนะคะ เอามาให้ดู
นี่นะคะทุกคนสังเกตไหมว่ามันขาวกว่าตอนที่เรายังไม่ซัก
นี่ ใช่ค่ะ ประสิทธิภาพของน้ำยาอเนกประสงค์สุดยอดมากค่ะ
นี่นะคะล่ะ
มากๆเลยนะคะ
นี่นะคะถุงเท้าก็เริ่มขาวแล้วด้วย
ขาวแล้วนะคะโชว์ถุงเท้ากับรองเท้านะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้เพทายซักต่อ
มีเชือกด้วยนะ
มีเชือกรองเท้าด้วย
เชือกก็ขาวเปี้ยเลย
โอเคค่ะ ถ้านะคะ
มันมีไอลอยลำดับอะไอไม่
แบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ก็ใช้แปรงค่ะ แปรงซักผ้าหนูโชว์แปรงมาหน่อยนะคะ
แปรงแบบนี้นะคะ
ค่ะแปรงแบบนี้นะคะ ขัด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 นะคะ มันก็จะขาวมากขึ้น
นี่ทุกคน ลองฟังเสียงนะ
มันก็จะขาวมากขึ้นนะคะ
ทุกคนลองฟังเสียงดู
โอเค อันนี้ค่ะต้องขัดค่ะ
เนี่ย อันเนี้ย ค่ะแล้วมันจะเป็นเสียงแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ขัดนิดนึงนะคะขัดนิดนึง
แต่พอออกกล้องโทรศัพท์แล้วมันไม่ได้เป็นของจริงอะค่ะ
โอเคนะคะ แบบนี้นะคะขัดค่ะ
ทุกคนแล้วดูดิน้ำดำปีเลย
นะคะ น้ำดำปีเลยนะคะ หลังจากที่เราแช่ไว้ความสกปรกนะคะ คราบสกปรกของรองเท้ากับถุงเท้าของเพทาย ก็จะออกนะคะ จนหมดจดเลยนะคะ
ออกจนหมดจดเลยแบบนี้
โอเค งั้นก็จบการรีวิวนะคะ น้ำยาอเนกประสงค์นะคะทำด้วยสมุนไพร
เดี๋ยวเรามาอัดคลิปสักรองเท้าเดี๋ยวเราต้องอัด
ขอไม่เจ็บไว้แค่นี้ ค่ะ
คลิปของ
เวลาตากแห้งแล้วเนาะ
สักรองเท้า
เวลาตากแห้งแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราตากก่อนแล้วก็ค่อยมาบอกนะคะ
ใส่
มาบอกอีกทีค่ะ
พรุ่งนี้
วาจะขาวแค่ไหนใช่ไหมคะ
วาย่ เดี๋ยวตอนหนูโรงเรียนได้ไหมวันจันทร์อะ
ได้ โอเคมานะคะ ตากเสร็จแล้วพรุ่งนี้นะคะ วันต่อไปพรุ่งนี้ก่อน เราค่อยมาทำคลิปอีกทีว่ารองเท้าเพทายจะเอี่ยมแค่ไหนนะคะ กับถุงเท้าขอโทษด้วยที่ต้องเป็นสาธิตเป็นรองเท้า
ต้องเอียง
เพราะว่ามันรองเท้าสีขาวแล้วก็มีความ ดำ <laughs> มีความดำมากๆนะคะ เพื่อให้เห็นถึงประสิทธิภาพของน้ำยาอเนกประสงค์จริงๆ
จริงๆแล้วเรานะควรซักอันหนึ่งใช่ไหมแล้วอีกอันหนึ่งไม่ได้ซักแล้วเราก็ต้องเอามาเปรียบเทียบกันไง
อ๋อใช่ๆต้องเปรียบเทียบกันใช่ไหมคะ แต่ว่าเราซักไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ก็ย้อนไปดูคลิปต้นๆกันเนาะว่ามันดำแค่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราตากเสร็จแล้วเราค่อยเอามาให้ชมนะคะ ลาไปก่อนนะคะ เพทายลาก่อนค่ะ
ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ